ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่โคนทุเรียนกันนะคะ บีบใส่โคน
บีบโคน
ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่รอบๆประมาณนี้พอนะคะ
อะไรสี่กำมือ ในสี่กำมือ
แล้วก็
ทุก15 วันเนาะ
ค่ะทุก 15 วันแล้วก็แหนแดง4กำมือนะคะ
ใช่ทุก 15 วัน
แล้วก็ใส่ประมาณรอบๆโคนต้นอย่างนี้นะคะ รอบๆโคนต้นอย่างนี้นะคะ ใส่แหนแดง ทุกๆ15วัน จะเห็นผลในการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนเรานะคะ ถ้าเกษตรกรท่านไหนที่สนใจนะคะกำลังปลูกทุเรียนอยู่ อยากแนะนำว่าเรามีแหนแดงใช่ไหมคะดร.
มีพันธุ์แหนแดงพอแบ่งให้
จำหน่ายพันธุ์แหนแดงจำหน่ายนะคะ แล้วก็
ที่สำคัญมีอะมิโน BP RD 251
เนี่ยค่ะและที่สำคัญนะคะ คือตัวนี้เลยอะมิโน BPRD 2551 ของเรานะคะ เราจำหน่าย ด้วยนะคะ เป็นสาร Organic ไม่มีสารเคมีนะคะ เราจะช่วยในการดูแลทุเรียนของเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เบอร์นี้นะคะ 0831595473 นะคะ ขอย้ำอีกครั้งค่ะ 0831595473 นะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียด แล้วก็สั่งผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ
หรือว่าทักในคลิปเราก็ได้ค่ะในช่อง
เออ
YouTube หรือว่าสอบถามอะไร
เออ
หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะตอบคำถามให้ค่ะ
คอมเมนต์
แหนแดงของเราขายกิโลละ100 บาทนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยบำรุงต้นทุเรียนได้นะคะ ได้ผลจริงๆนะคะ ทุกๆ15วัน ในการหยอดโคนต้นแล้วก็รอบๆ แล้วก็แหนแดงรวมด้วย แล้วก็ลืมไม่ได้คือตัวนี้ค่ะ RD ของเรา
เป็น Organic เนาะ
ใช่ค่ะเป็นสาร
ใช่
Organic นะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และ ต้นไม้ของเราด้วยค่ะ
ผ่านการวิจัยแล้ว
ค่ะ ผ่านการวิจัยแล้วของดร.กร สุขเกษมนะคะ การันตีความ
ปลอดภัย
ปลอดภัย ไร้สาร 100% ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมา ได้นะคะ ที่เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วค่ะ
หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรก็ทักใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวจะตอบคำถามให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แอดกรสุขเกษม หรือว่าดร.กรสุขเกษม
ค่ะ ในช่องคลิป
ช่อง YouTube
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของดร.กร สุขเกษมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้
ค่ะลูกค้าท่านไหนอยาก ได้ข้อมูลก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปต่างๆได้นะคะ ใน ช่อง YouTube ของดร.กร สุขเกษมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วของ เราเดินจากต้นไม้ ไปเองเขาก็งง
นี่ เอากล้องให้ถ่าย
อุ้ยมดแดงไฟเต็มเลยเนี่ย
โอเค
สาวน้อยเพชรบ้านแพง